สวัสดีครับ ผมนายนรากรศรีเพ็ญครับ ครูนาฏศิลป์โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับ รองเงงเนี่ยเป็นการแสดงพื้นบ้านภาคใต้นั่นเองนะครับ รูปแบบการแสดงเนี่ยครับจะรำเกี้ยวพาราสีระหว่างชายกับหญิงนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะมาปฏิสัมพันธ์คุยเล่นหยอกล้อกันเนี่ยผ่านการแสดงรองเงงครับ เอกลักษณ์ของรองเงงอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้มือเท้าและก็ร่างกายที่อ่อนไหวผ่านทำนองดนตรีนะครับ ดนตรีของรองเงงนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ที่สำคัญนะครับก็คือซอหรือบามนะครับหรือว่าไวโอลีนนั่นเองนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจะเป็นการใช้ซอ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ไวโอลีนนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือฆ้องคำว่ารองเงงนะครับสันนิษฐานว่ามาจากภาษาชวามาลายูนั่นเองนะครับรองเนี่ยมาจากเสียงซอนะครับ ส่วนเงงเนี่ยมาจากเสียงฆ้องนั่นเองครับคือเสียงเงงนี่คือเสียงของฆ้องนั่นเองนะครับดนตรีนะครับจะผสมผสานดนตรีท้องถิ่นเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเหมาะสำหรับนำไปใช้ในเรื่องของงานมงคลนะครับการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เครื่องแต่งกายนะครับผู้ชายเนี่ยจะสวมเสื้อแขนยาว ใส่หมวกพลับ ใส่กางเกงสแล็กและใส่ผ้าถุงนะครับซึ่งเป็นลายท้องถิ่น ส่วนผู้หญิงนะครับจะใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็นุ่งผ้าถุงหรือผ้าปาเตะนั่นเองนะครับในปัจจุบันนะครับหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็ได้บรรจุเพลงรองเงงนะครับซึ่งเป็นการแสดงสี่ภาคนะครับเข้าไว้ในหลักสูตรด้วยหนึ่งในสี่ภาคของภาคใต้นะครับภาคใต้นะก็จะเป็นระบำรองเงงนั่นเองครับเหมาะสำหรับนำมาฝึกหัดเด็กนะครับตั้งแต่เด็กประถมขึ้นไปนะครับเพราะเป็นกิจกรรมเข้าจังหวะที่ดีมากๆเลย เพื่อให้เกิดการแข็งแรงนะครับและก็การพัฒนาสมองแล้วก็สมาธิทำให้นักเรียนเนี่ยเขาสามารถเข้าใจในความเป็นมาของวัฒนธรรมท้องถิ่น รู้ว่ารากเหง้าของเขาเนี่ยมาจากวัฒนธรรมไหนจังหวัดไหนท้องถิ่นไหนนั่นเองครับ